ปฐมบทแห่งทวยเทพเมโสโปเตเมีย Tiamat มารดามังกรประถมกาลและหยาดน้ำตาที่กลายเป็นโลก ในตอนที่แล้วเราได้ฟังเรื่องราวของมหาเทพ Marduk ผู้พิชิตมังกรยักษ์เพื่อสร้างโลกไปแล้ว แต่คุณเคยสงสัยไหมว่ามังกรตนนั้นเป็นใคร ทำไมครึ่งหนึ่งของร่างนางต้องกลายเป็นฟ้า และอีกครึ่งต้องกลายเป็นดิน คืนนี้ตำนานก่อนนอนจะพาทุกคนดำดิ่งลงสู่ก้นบึ้งของมหาสมุทรประถมกาลเพื่อพบกับ Tiamat มารดาผู้ให้กำเนิดทวยเทพ ผู้ที่ความรักอันบริสุทธิ์ ถูกแปลเปลี่ยนเป็นความแค้นที่สั่นสะเทือนจักรวาล ก่อนที่จะมีดวงดาวหรือแผ่นดิน มีเพียงความมืดและผืนน้ำ Tiamat คือตัวแทนของน้ำเค็ม หรือมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจที่ไม่อาจคาดเดา นางครองคู่กับอับซู เทพแห่งน้ำจืด ทั้งสองใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และให้กำเนิดเหล่าเทพเจ้าขึ้นมามากมาย ในยุคแรกนั้น Tiamat คือมารดาที่เปี่ยมไปด้วยความรัก นางโอบอุ้มจักรวาลไว้ในอ้อมกอดของน้ำเค็มอันกว้างใหญ่ แต่ทว่าความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน เมื่อเหล่าเทพรุ่นลูกหลานเริ่มส่งเสียงดังและแย่งชิงอำนาจกัน จนนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่นางไม่มีวันให้อภัย จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่ออับซูสามีสุดที่รักของนาง ถูกเหล่าเทพเจ้าสังหารเพื่อชิงอำนาจ หัวใจของ Tiamat แตกสลาย จากมารดาผู้ใจดี นางได้เปลี่ยนร่างกลายเป็นอสูรกายมังกรที่น่าสะพรึงกลัว เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้สามี นางไม่ได้สู้เพียงลำพัง Tiamat ได้สร้างกองทัพอสูรทั้ง 11 ตนขึ้นมา ซึ่งมีทั้งมนุษย์แมงป่อง คนเงือก และมังกรไฟ พร้อมกับมอบแผ่นจารึกแห่งโชคชะตาให้กับแม่ทัพขุนพลข้างกายของนาง สงครามครั้งนั้นไม่ใช่แค่การแย่งชิงดินแดน แต่มันคือสงครามระหว่างระเบียบใหม่ของเหล่าเทพ และพลังดั้งเดิมของมารดาผู้สูญเสีย แม้ท้ายที่สุดนางจะปราชัยให้แก่ Marduk แต่ร่างของ Tiamat ไม่ได้หายไปไหน อย่างที่เราทราบกันว่า ร่างกายของนางถูกผ่าเพื่อสร้างโลกใบนี้ ชาวเมโสโปเตเมียเชื่อว่า ทุกครั้งที่เรามองเห็นแม่น้ำไหลผ่าน หรือเห็นฝนตกลงมาจากฟากฟ้า นั่นคือส่วนหนึ่งของหยาดน้ำตาและเลือดเนื้อของมารดา Tiamat ที่ยังคงโอบอุ้มลูกๆของนางอยู่ แม้ลูกเหล่านั้นจะเป็นคนฆ่านางก็ตาม ร่างของนางจึงเป็นทั้งจุดจบของยุคเก่า และจุดเริ่มของทุกชีวิตที่เดินอยู่บนดิน และหายใจอยู่ใต้ฟ้าในปัจจุบัน Tiamat อาจถูกจดจำในฐานะนางมารร้ายในคัมภีร์ของผู้ชนะ แต่ในความเงียบสงัดของมหาสมุทร นางคือเตือนใจถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่มนุษย์ควรยำเกรง หาก Tiamat คือตัวแทนของความตายที่กลายเป็นการสร้างชีวิต ในตอนหน้าเราจะไปพบกับเงาสะท้อนที่มืดมิดยิ่งกว่า สตรีผู้ปกครองดินแดนที่ไม่มีวันหวนกลับ พี่สาวผู้แสนโดดเดี่ยวของเทพีอิชทา ราชินีแห่งยมโลก เอเรชกีเกา ราชินีแห่งยมโลก เรื่องราวของดินแดนคนตายจะเยือกเย็นเพียงใด สำหรับคืนนี้ ขอให้ความสงบแห่งห้วงน้ำโอบกอดคุณในความฝัน ราตรีสวัสดิ์จาก World of Myth ตำนานก่อนนอน